สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่ออฟฟิศนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปส่องดูด้านหลังออฟฟิศเรานะครับ ก็จะเป็นร้านนวดที่ ให้สำหรับทัวร์ที่เขามาเที่ยวตามทัวร์นะครับ แล้วก็แวะเข้ามานวดเท้านวด ฝ่าเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะผ่อนคลายเนาะ เป็นธุรกิจท่องเที่ยวของประเทศไทยอีกอย่างหนึ่งนะครับ ว่ามีทัวร์เยอะมากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราส่องผ่านหน้าต่าง หลังที่ทำงานเรานะครับ ก็จะเห็นว่าจะมีกายสปาหนึ่ง กายสปาสองนะครับ ซึ่งทั้งสองที่เนี่ยเขารองรับเฉพาะทัวร์อย่างเดียวนะครับ ก็คือเป็นร้านนวด ฝ่าเท้านวดเท้าให้สำหรับทัวร์ที่มาเที่ยวพัทยานะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทัวร์จีนเป็นส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนก่อนที่จะมีโควิดนะครับ รถจะเต็มมาก แล้วก็พนักงานที่ทำงานอยู่ที่กายสปาเนี่ย เกือบห้าร้อยกว่าคนเลยนะครับ ก็จะมีการหมุนเวียนเข้า เข้าสองกะนะครับ เขาเรียกว่าสองกะเนาะ ก็หมุนเวียนกันเข้ามา พนักงานนวดนี่เยอะมากๆเลยนะครับ และช่วงหลังโควิดนะครับ ถ้าใครที่ดูคลิปวิดีโอเก่าของผมก็จะเห็นว่าโล่งเลย แล้วเขาก็ปล่อยร้าง แล้วก็ผุพังไปตามกาลเวลานะครับ สองสาม ปีเนาะ แล้วก็เพิ่งจะ ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารอินเดียนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก็จะเป็นร้านอาหารจีนก็คือครบวงจรเลยนะครับ มานวดเท้ามากินข้าวนะครับ ที่นี่จะครบวงจรเลย พอหลังจาก ช่วงโควิดเขาก็ปิดไป แล้วก็มีทุนอินเดียมาทำเป็นร้านอาหารอินเดียนะครับ ทัวร์ก็จะเป็นทัวร์อินเดียแวะมาทานข้าวนะครับ ซึ่งเขาจะไม่นวดนะครับ ส่วนใหญ่อินเดียจะไม่นวด ส่วนใหญ่อินเดียจะมาแค่ทานข้าวนะครับ กายสปาก็เลยเปิดแค่หนึ่งที่นะครับ เป็นกายสปาสองนะครับ กายสปาหนึ่งยังไม่เปิดนะ ก็จะมีรถทัวร์ที่จอดฝั่งกายสปาสองนั่นก็คือทัวร์จีนที่มานวด ส่วนรถทัวร์ที่จอดฝั่งด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นทัวร์อินเดียที่มากินข้าวนั่นเองนะครับ ก็เป็นชุดพนักงานที่เขาใส่ร้านนวดนะคะเพื่อที่จะนวดฝ่าเท้านวด สำหรับลูกทัวร์นะครับก็จะมานั่งทานข้าวนั่งพักผ่อนกันอยู่ข้างๆกายสปาสองนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงบ่ายๆนะครับซึ่งเราเก็บบรรยากาศมาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่ารถทัวร์ก็เบาบางลงเนาะแต่ก็ถือว่ายังเยอะอยู่นะครับซึ่งก็จะมีรถตู้ที่เป็นนักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆของอินเดียนะครับก็จะมาทานข้าวนะครับ ตรงนี้คือบรรยากาศของ อา การบริการทำ ทัวร์นะครับสำหรับร้านสปานวดเนาะแล้วก็ร้านอาหารที่ทางทัวร์เขาจะมาลงเป็นจุดเป็นจุดนะครับซึ่งจะเห็นว่า ก็คนก็เยอะพอสมควรละครับก็กระตุ้นเศรษฐกิจของพัทยาได้พอสมควรนะครับ ครับช่วงนี้ก็จะมีรถวิ่งเข้าวิ่งออกนะครับเป็นรถบัสขนาดใหญ่นะครับที่นำนักท่องเที่ยวเข้ามาส่งในลานบริเวณ จุดจอดรถของทัวร์นะครับ นี่ก็เป็นการเก็บบรรยากาศของการทำทัวร์อีกแบบหนึ่งมาให้เพื่อนๆดูนะครับซึ่งอยู่หลังออฟฟิศเราเนาะก็เลย ได้มีโอกาสถ่ายทำแล้วก็เก็บบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับใครมีข้อมูลความคิดเห็นอะไรยังไงก็ติชมกันได้นะครับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ